ห้าราศีดวงสุดเฮงจะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีการงานในช่วงนี้งานหนักและการแข่งขันสูงแต่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนการเงินมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ได้แก่ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมการงานช่วงนี้การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าที่ผ่านมาหากมีปัญหาก็จะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แถมดวงดีจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลจนประสบความสำเร็จอีกด้วยการเงินช่วงนี้การเงินมีเกณฑ์มีรายได้ที่มั่นคงหากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นอย่างมากความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์รักไม่ค่อยลงตัวแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอีกไม่นานจะดีขึ้นคนโสดช่วงนี้ความรักยังเงียบๆแต่เดี๋ยวอีกสักพักจะไม่เงียบแล้ว ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษการงานแม้ว่าในช่วงนี้งานหนักและการแข่งขันสูงแต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนการเงินช่วงนี้การเงินดีมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่ก็จะหมดเงินไปกับเรื่องที่จำเป็นต้องจ่ายหลีกเลี่ยงไม่ได้ความรักคนมีคู่คุณและคนรักดูเหมือนเพื่อนหรือญาติกันไปแล้วความพิศวาสมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้คนโสดหากคุณรักใครชอบใครต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆยกระดับความสนิทเป็นคนรักมีโอกาสสมหวังมากกว่าจู่โจมทันที ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนชาวราศีตุลการงานช่วงนี้การงานของชาวราศีตุลถือว่าดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะการงานเริ่มประสบความสำเร็จและมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแนะนำให้ชาวราศีตุลไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวรเพื่อเป็นการเสริมดวงการเงินมั่นคงมากขึ้นเพราะมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องความรักคนมีคู่ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าช่วงก่อนอย่างมากหากช่วงที่ผ่านมาหมางเมินก็จะดีขึ้นคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบงงๆไม่คาดคิด ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกการงานช่วงนี้การงานดีขึ้นมากงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีการเงินช่วงนี้การเงินมั่นคงดีเพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาให้ปวดหัวหรือถ้าช่วงที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องการเงินดวงก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีการเงินดีขึ้นอย่างมากความรักคนมีคู่มีเกณฑ์มีปัญหาเพราะอารมณ์เป็นเหตุมีเรื่องให้คุณและคนรักไม่พอใจกันบ้างคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิด ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู การงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องการงาน แถมยังโชคดี เพราะดวงมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จึงทำให้การงานของคุณก้าวหน้าแบบทะยานติดปีกเลยทีเดียว การเงินดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ยังมีรายจ่ายมากอยู่ เพราะฉะนั้นจะประมาทกับการใช้จ่ายไม่ได้ ความรักคนมีคู่ยังมีความไม่เข้าใจกันในหลายด้าน ความรักยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คนโสดยังโสด เพราะยังเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ